สบายดีจ้ามันนี่กุุงหน่อยกะซิมาเห็ดสังขยาหมากอึหรือว่าสังขยาฟักทองนี่ส่วนประกอบก็มีไข่ไก่ไข่ไก่บ้านเนอะไข่โบไลมันนี่อันมีไข่ซีนัวงก็เลยว่าใส่แต่ซีนววนี่แหละมีน้ำตาลมีอันกะทิมะกผ้าหนึ่งกองนี่ไข่เบิร์ดไข่โบมี่มีแต่ไข่ซีนววก็เลยว่าเห็ดล่องเบิงหน้าด่ายหมัอึ แต่มืองอือ้ก็จะมาขายนี่มืองอื้อมืองอื้อให้มืองอื้อสวนนี่แหละมืองอื้อสดๆด,ด,ดจากสวนใหม่ๆนี่ก็เรียกว่าคือจะเขตอันสังขยามืองอือ้ลองเบิงได้ใครหน่อยสิเป็นบ่าน้องบู้ว่าสิเป็นบอก,ก็ลองเห็ดเบิงเนาะนี่ใส่กะทิลงไปกะทิกองหนึ่งเลยมืองอื้ก็แม่นจ้อแล้วเรียบร้อยเนาะมีอันเอฟซีคนหนึ่งคนวัน เออกุ้งกุ้งน้อยเออเฮ็ดอันสังขยาหมึกอือ้อให้เบิ่งแน่นี่ไม่เฮ็ดไห้เบิ่งไรเด้อมาอนี้เด้อนี่ใส่อันไข่ไกับกะทิตี้ให้เขากันเฮ็ดอันเฮ็ดแบบง่ายๆสตไตล์กุ้งน้อยนี่แหละมี่อันมี่ยังทาเลกับใส่เท่านั้นนี่ใสน้ำตาลลงไปน้อยนึงโบ่มากหวานเนาะบ่มากหวานบ่บกินหวานเห็นนะก็เลยใส่หน่อยหนึ่ง อันสีเฮดแบบแปลกแปกแหวกแนวเดิอเหมือนี่ใสเกลือลงน้อยหนึ่งละกันนี่ใส่อันเฮลูบอยสีสีชมพูสีบัวนั่นแหละนี่ล่องเบิ่งนะอันเฮลูบอยก็เลือน้อยหนึ่งก็เลยว่าปเป็นสีค่ะปันไดออกอันชมพูชมพูบัวหน่อยหนึ่งเตีใส่กันตีอันให้น้ำตาละละลายใสเท่านี้แหละส่วนผสมก็ได้ โมมียางลายนี่โมเอื้อกะเอื้กอกจอแล้วเรียบร้อยอันในออกแล้อนี้ถอดใส่เลยแบบนี้สีชมพูอันอ่อนงามๆเสียดายนะโมมีสีเขียว่านแ้ามีสีเขียวกะเอาสีเขียวใส่ได้นี้งามด้เสียดายอันให้รูบ่อยหน่อยโพดะนี่ได้แลวก็เอาม,ามันหนึ่งวันนี้มันหนึ่งใส่ซึ้งขางไว้เมนูนี่เพื่อด้กินบ่บ่าณนะ บัวงไงเป็นสโมงเหมืนบัวจักนีอ่อัดไว้แล้วแล้วก็หอดเวลานี่ซุกแล้วสุกแล้วจ้ามาเด้ไมาเด้มากินน้ำกันนี่ปาดปาด,ปดคือเค้กเลยนะอาพาลังงมพลังง่ายอ๋อกับปาดไปนี่อืมบทสวดจุบุนะพระวานไข่รบลายไข่หน่อยไข่หนาประมาณหาหกหน่วยคือสิค่ะ นี่มีใครสีหน่วยน้อยหนึหน่งปาดปาดปาดงามๆเลยนี่ปาดคือเค้กเลยปาดคือเค้กเลยนี่หอมหอมหอมกินให้รู้บ่อยนี่ว่าคือว่าสีบ่คือว่าสีอามาผสมกับได้นะให้รู้บ่อยนะเป็นสีเนาะเป็นสีงามๆถ้ามีลา,ายอย่างใส่ลายลกว่านี่ก็แห้งสีไดสีอยาเค็ดแบบออกสีบัวสีสเปนเนี่ง จมเจมนะแต่ว่ามันเลอหน่อยเดียวก็เลยได้ชีชสุูอ่อนๆไปนี่หอมหอมกินกินให้รู้บ่อยนะหอมคัก็ช่วยจะม่ามามามากินบไปนี่หอมแห้งหอมกินให้รู้บ่อยนี่ใครบัร้ายใครบัร้ายถามใครร้ายมาสิมาสินแหลนกว่านี้นะเขาอาภัยใครเบิร์ตใครบัร้ายนี่เบิรงซิมเบิ้งนซิม หอมหอมมันหอมเฮลูบอยหอมหอมจะ <c oughs> ได้เฮลูบอยกับเบิร์ดเฮลูบอยเลือหน่อยนึงเลยได้ส hey ีอ่อนๆหาใส่เฮลูบอยหลายๆนะมีสีเขียวสีชมพูีนงามนะ <c oughs> นี่ซิมซิ่มเอื้อ,อกับสดๆจากสวน มึมเอือมันมันสังขยาเหมือ,องาาอือสังขยาฟักทองอีกคำนหนึ่งอีกคำนหนึ่งคำนหนึ่งยู่ๆเลยหวานพอดีหวานพอดีแสบ บวหานแห้งหวานพอดีแซ่บแล้วก็หอมๆให้รู้บอยอยู่ที่ว่าจ้า